สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพยายามตอบคำถามที่น่าสนใจนิดหน่อยนะครับ คำถามคือ ทำไมไม่มีใครพูด jeg ทำไมไม่มีใครพูด jeg ดังเช่น ผมเป็นคนคริสเตียนสันนะ ผมจะพูด jeg Jeg vil ผมไม่พูด jeg vil ผมพูด jeg vil ถ้าคุณจะย้ายอยู่ในที่อื่นนะน่าจะพวกเขาจะพูด eg vil e vil i vil e i eg ei æ jeg มีหลายคำที่ใช้เพื่อพูดเรื่องตัวเองนะ แต่มันเรียกว่าภาษาท้องถิ่น ภาษาท้องถิ่นหรือสำเนียงท้องถิ่น สำเนียงโอ้ยพูดผิดแล้ว สำเนียงท้องถิ่น <laughs> มันเอ่อมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและยากกับภาษานอร์เวย์นะ แต่ว่าที่เมืองไทยก็มี ดังเช่น Maten smaker godt อาหารอร่อย อาหารอร่อย ถ้าออกเสียงถูกออกเสียงเหมือนคนเขียนต้องพูดอร่อย แต่ถ้าคนไปเที่ยวภาคใต้ ส่วนใหญ่แค่พูดลอย ลอย อร่อยไหมลอย นี่เป็นสำเนียงท้องถิ่นเหมือนกัน แล้วอีกคำหนึ่งนะคำว่ารัก มันจะเปลี่ยนจากรอเรือถึงฮอมันเรียกว่าอะไรอะฮอนคู่ฮอหีบโอ้ย ลืม <laughs> แล้วคำรักก็เปลี่ยน รักจะเปลี่ยนถึงฮักถ้าเข้าภาคอีสานนะครับ ถ้าคุณจะพูด jeg ทุกคนจะเข้าใจคุณ มันสุภาพ มันปลอดภัย และหลังจากคุณผ่านไปเก่ามือใหม่ แล้วก็เป็น advanced นิดหนึ่ง คุณจะเริ่มใช้ภาษาท้องถิ่นนะ แล้วแต่คุณอยู่ที่ไหน ถ้าคุณอยู่ที่เมืองคริสเตียนซันเหมือนผมนะครับ คุณจะใช้คำว่า jeg แต่มันมันแล้วแต่นะ แล้วแต่คนอยู่ที่ไหน เรื่องภาษาท้องถิ่นมันมันไม่ใช่แค่เรื่องคำว่า jeg คำว่าผมนะ มันเป็นเรื่องทุกคำจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะ แต่ตอนคุณเริ่มเรียนภาษานอร์เวย์นะคำแนะนำของผมคือ เรียนภาษาบุกโมลมันเป็นภาษาที่ทุกคนเข้าใจ และหลังจากคุณรู้สึกมั่นใจในภาษาเปลี่ยนสำนอง <laughs> เปลี่ยนสำเนียงท้องถิ่นได้ แต่มันแล้วแต่คุณนะ นี่คือเหตุผลที่ไม่ไม่เคยพูด jeg ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กด like นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ